นี่คือ สายตาที่ นกมันมองปายตลอดเวลา มองไม่ออกใช่ไหม
มันเป็นอะไรวะปาย
ได้ไหมล่ะพี่จะเอาผมไหมล่ะ
เฮ้ย
โอ้งั้นครบ
ไม่ ไม่ใช่ใคร
ครบสามได้ไหม
ไม่ใช่ใครก็ได้
ความรักไม่ใช่ใครก็ได้
ใช่ความรักไม่ใช่ใครก็ได้
แส แสดงว่ามีอยู่คนเดียว
มีอยู่
ครบสี่
เออเออครบสี่ก็ได้ไม่ใช่
เอาแสดงว่ามีพี่นุกคนเดียว เอาสรุปพี่เลือกพี่นุก
อ่ะ
ก็แล้วแต่พี่ไปเลย
กูไม่ได้ชอบมัน
ผมอยู่พี่มานานนะ แต่ก่อนพี่ชอบผู้หญิงนะ
อ๋อตอนนี้กูก็ชอบผู้ชายผู้หญิง
เฮ้ยสรุปผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
เป็นอะไรสมพงษ์
ว่าแล้ว
อะไรชอบผู้หญิง
ใส่จริงๆ
ชอบ
เดี๋ยวผมบอกไอ้ลูกให้
เอ้าพี่ฟังกูไม่เนี่ย
ไอ้ลูก ไอ้ลูก พี่ปายรุดปากว่ามักผู้ชายมาสั่น มีหวัง มักผู้ชายเด้ซุมือนี่
ผมถามคุณอีหลีคุณหักผมบอคุณมันออกจากใจ
ใจมันพูดไม่ได้
กล้าปฏิเสธไหม
โอเคโอเคผม
ว่า
รู้คำตอบแล้วแหละแต่ตอนเนี้ย
เธอไม่รักกัน
ผมอยากผมจะสารภาพว่า
ปฏิเสธไหม
คุณก็น่าจะรู้แหละ
เธอไม่มีใจ
ผมรักคุณจริงๆ
เธอจะปล่อยทิ้งสิ่งที่เธอนั้นลากไว้ ไม่เยื่อใยกันเลยใช่ไหม กล้าปฏิเสธไหมว่าเธอไม่รักกันปฏิเสธไหมว่าเธอไม่มีใจ เธอจะปล่อยทิ้งสิ่งที่เธอนั้นลากไว้ไม่เยื่อใยกันเลยใช่ไหม
แต่งงานกับผมไหมครับ
กล้าปฏิเสธไหมว่าเธอไม่รักกันปฏิเสธฉันแล้วเธอจะฝากความยินดีกับคนของเธอ
รักผมยังรักพี่ปายอยู่ไหม
บอกเขาให้เขา
นั่นไง
เป็นห่วงอยู่ห่าง
ใช่เป็นห่วงอยู่ห่าง
น้องปายเปรียบเสมือนน้องสาว
ฉันขอเป็นฝ่ายหลีกทางได้ไหม
น้องนุ๊กเปรียบเสมือน น้องชาย